Mr.T FOOTBALL สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 คู่ด้วยกันนะครับ วันนี้จะมาพิเศษมา 2 คู่ครับ และวันนี้ผมมากับแขกรับเชิญเจ้าเก่าเจ้าเดิมหน้าเก่าหน้าเดิมหน้าที่ไม่ค่อยดีหน้าที่ ดูและแบบหมั่นไส้นิดหนึ่งฮะพี่โดมหมาแดงครับผมมา
สวัสดีครับโดมหมาแดงครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวคู่ไหนบ้างครับพี่โดม
คู่แรกเป็นคู่โปรดของผมเองด้วยความที่คืนนี้มีสองคู่
สองคู่ครับผม
โดยสเปอร์กับแอสตันวิลล่าเตะก่อน
ถูกต้องถูกต้องฮะ
อ่า แล้วก็อีกคู่หนึ่งคู่เชลซีกับแมนยู
อีกคู่หนึ่ง อันนี้ก็เป็น
เวลาตีสอง
ทีมรักของพี่โดม
ทีมรักของผมเพราะว่าเตะกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพฤหัสหน้าจะไปชิงยูโรป้าแล้ว
เอาโหชิงกับใครฮะ
นะก็เลย ชิงกับสเปอร์ฮะโอ้โห
อันนี้คือถ้ารอบชิงยูโรป้าเนี่ยถ้าแมนยู
ไก่งอกทอง
หรือว่าสเปอร์ ใครชนะสักทีมหนึ่งอะยังไงทีมจากอังกฤษได้ไปแน่นอนไปเริ่มพรีวิวกันเลยครับ
ได้ คู่แรกนะครับคืนวันศุกร์ตี
แล้ว
2:15นะฮะเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูครับ
เชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงสถิติของทั้ง2ทีมที่เจอกันมาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนนะครับ
กัน ครับ
5 นัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแมนเชสเตอร์นะครับที่ทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านอย่างเชลซีเพราะว่า 5 นัดล่าสุดเนี่ยแมนยูชนะไปถึง 2 เสมอ 2 และก็แพ้เชลซีไปแค่ 1 เกมเท่านั้นนะครับ
อืม
ส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเจอกันที่บ้านของแมนยูแล้วก็เสมอกันไป1-1 นะครับ
อืม
ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับจะบอกว่า 5 นัดล่าสุดในลีกถือว่าโชว์ผลงานได้โอเคครับชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 และนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะครับออกไปเยือนมา2-0
อืม
ส่วนทางด้านหมาน้อยนะฮะแมนแดง <laughs> ไม่ใช่ฮะ
อืม เอาให้เกียรติหน่อย
ส่วนทางด้าน ผีแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ย5 นัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐานครับพี่โดม
ครับกระท่อนกระแท่น
ก็คือ
save ตัวไว้ save ตัวไว้
โอ้โหนี่เซฟหลายนัดเลยเนี่ย
หลายนัดหลายนัด
5 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ไป 4
โอ้เป็นกลยุทธ์ไม่งั้นไม่ได้เข้าชิงหรอก
โอ้โหตามจริงไม่น่าเป็นกลยุทธ์นะอยู่ที่16ของตารางพรีเมียร์ลีกเนี่ย
อ๋อ แถไปงั้นแหละ
อ๋อ <laughs> แมนยูครับ5 นัดล่าสุดในลีกเนี่ยแพ้ไปถึง4 เกมเสมอไป 1 เกมกับบอร์นมัธอันนี้คือดีใจ
อืม ดีใจ
โอ้ที่ไม่แพ้ครบ5 นัดโอ้โหถ้าแพ้5
ใช่
นัดนี่บันเทิงฮะ
ใช่
<laughs> อาโมริมนี่ช่วงนี้ก็
ขยันทำบุญหน่อย
แต่ก็ต้องบอกโอ้โหดูผมจะบอกว่าย้อนหลังไปอีก 7-8 นัดเนี่ย
พอครับพอครับพอพอ
ฮะ โอ้ถ้าย้อนต่ำโอ้โหเอาง่ายๆกี่นัดเนี่ย10
เดี๋ยวจะเจอสีแดงเยอะ
นัดหลังสุด ชนะเกมเดียวครับโอ้โหเป็นไปได้นะครับแมนยู
ชนะทีมตกชั้นแล้ว
อันนี้นับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับถือว่าน่าหดหู
สู้ครับแมนยูสู้
ใจเป็นอย่างยิ่งฮะ
สู้สู้แมนยูสู้อยู่
โอ้ พี่โดมคิดว่าเกมนี้แมนยูกับเชลซี มันน่าจะออกมาเป็นแบบไหนครับลองพรีวิวให้ผมดูสักนิดหนึ่ง
เชลซีตอนนี้มีปัญหาเรื่องแบ็คขวา ก็เอาโมเสสไคเซโดไปยืนแทนอยู่
โอ้ยถือว่าเล่นได้ดีครับสำหรับไคเซโด
แล้วก็กองหน้าโดนใบแดงไป
เมื่อนัดที่แล้วอย่าง
ใช่ นิโคลัสแจ็กสัน
นิโคลัสแจ็คสัน
นัดนี้ก็จะเอาเด็กลงอีก
นั่นก็คือ
คาริกจอร์จนะฮะคาริกจอร์จเด็กอายุ 18ปี
โอ้โหอันนี้ก็เป็นเด็กดาวรุ่ งจากอะคาเดมี่เลยนะฮะของเชลซี
ใช่ คาริกจอร์จตัวนี้เล่นดี
ตอนนี้เชลซีอยู่ที่ 5มีทั้งหมด
ครับ
63 คะแนนนะครับมีเท่าอันดับที่
ครับ
6 นั่นคือแอสตันวิลล่าที่มี 63 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 7 อย่างนอตติงแฮมเนี่ยตามเชลซีแค่คะแนนเดียวนะครับ
อืม
นัดนี้เชลซีก็คือต้องชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้เพื่อ
เท่านั้น
เท่านั้นเลยต้องชนะเท่านั้นด้วยนะ
เท่านั้น
ต่อให้ชนะแมนยูนัดนี้ก็ยังไม่การันตี
ก็ยังลุ้นอยู่อีก
นัดสุดท้าย
จนนัดสุดท้ายใช่
ถ้านัดนี้ชนะนะแต่ถ้านัดนี้เกิดเสมอหรือเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องลุ้นให้ทีมที่ตามหลังอย่างแอตตันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สะดุดตามไปด้วย
อืม
ไม่อย่างนั้นเชลซีนี่เดือดร้อนนะ
เชลซีต้องเอาจริงมากนะครับแมตช์นี้
ก็คือนัดที่แล้วเนี่ยออกไปแพ้คู่แข่งที่แย่งศึกยูฟ่า
อืมครั้งที่แล้วพลาดไป
อย่างนิวคาสเซิล 2-0โอ้ถือว่าเชลซีนัดนี้มีความกดดันมีความอะไรมีไฟมีแรงในการ
อืม มีทั้งไฟมีความกดดันในตัวแต่เชื่อว่าเชลซีจะเฉือนเอาชนะไปได้
ครับ โอ้โหนี่พี่ไม่ต้องรีบถ่ายสกอร์ก็ได้ฮะ
ไม่ทายไม่ทายแต่คิดว่าเฉือนเอาชนะได้แน่
เอาไม่ถ่าย อ้าวแล้วคิดว่าแมนยูจะไม่เขาเรียกดันยันเสมอได้หรือว่าบุกไปเอาชนะเชลซีได้
แมนยูด้วยกลยุทธ์ตอนนี้ผมพูดตามตรงนะครับแฟนแมนยูอย่ากโกรธผมนะผมเป็นกลางเชื่อว่า
ครับ
rotation ต้องเยอะอีกแน่นอนนักเตะหลายตัวลงไม่ถึง90นาทีแน่โดยเฉพาะตัวหลักบูโน่เอย
โอนาน่าลงครบไหม
โอนาน่าลงครบ
โอ้ครบแน่นอนนะฮะ
ครบ
<laughs> อันนี้นะ
ตัวอื่นเจ็บหมดแล้ว
แฮร์รี่แม็กไกว
แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็อาจจะต้องอาจจะลงก่อนแล้วก็เปลี่ยน
ก็น่าอาจจะได้ลง แต่ผมว่านัดนี้แมนยูไม่ได้มีความกดดันหรือว่าไม่ได้มีความกระเฮี้ยนกระหือรือเหมือนเชลซีเพราะว่าไม่มีลุ้นอะไรในลีกแล้วเพราะว่าตอนนี้แมนยูน่าจะไปเน้นในศึกยูโรป้าซะมากกว่า
ใช่ ยูโรป้าเพราะว่าแหล่งรายได้หลักของฤดูกาลหน้าเนี่ยต้องยอมรับว่าแมนยูต้องการเงินจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น
เพราะตอนนี้มีหนี้ของสโมสรอยู่หลายบาทอยู่นะ
มีนี่แล้วก็ การจะผลัดสายเลือดใหม่ต้องใช้เงินเยอะครับแมนยู
แล้วช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้างครับแมนยูกับการซื้อขายตัวนักเตะ
โอ้เยอะครับข่าวแมนยูจนไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริงแต่
อ๋อคือแต่
ล่าสุดโรมาโน่ confirm มานะครับ
ว่า
มาเตอุสคุนย่า
คุณย่า
ดีลใกล้เสร็จแล้ว
โอ้โหตอนนี้คือเอาง่ายคือแมนยู
อืม ของวูฟ
ตกลงกับสโมสรวูฟเรียบร้อยเหลืออาจจะเพราะค่าเหนื่อยค่าตัว
ใช่ ค่าเหนื่อยก็รู้สึกว่าจะเสร็จแล้วเหลื
ตรวจร่างกาย
อตัวร่างกาย
โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นดีลสำคัญของแมนยู
ดีลแรกใช่
ที่ว่า
น่าฉลองเลย
อย่างนี้รัสมุสฮอยลุนกับเซิร์กซี่อาจจะต้องมีใครไปสักคนหนึ่ง
ใช้คำว่ามีสิทธิ์ทั้งคู่
มีสิทธิ์ทั้งคู่แต่ว่าเซิร์กซี่เนี่ยเพิ่งจะซื้อมาในปีนี้
มีสิทธิ์ทั้งคู่ แต่ว่าคิวต่อกันเรื่องขอเสนอราคาเนี่ยเยอะอยู่สนใจเซิร์กซี่
อ๋อ
ราคานี่แล้วแต่ความต้องการเลยล่าสุดยูเวนตุส
ยูเวนตุสเสนอมา
ยูเวนตุสอยากได้
โอ้โหสำหรับเซิร์กซี่
ใช่ครับ
ส่วนฮอยลุนนี่คือกองหน้า scoreboard 3 ปีล้วน
ฮอยลุนก็ยูเว่นาโปลี
อ๋อยูเว่ โอ้โหเฮ้ยแต่
ครับสนใจอยู่
อาจจะเหมือนแม็กทอมิเน่นะพี่ที่ย้ายไปอยู่อิตาลีกับนาโปลี
ใช่ไมเคิล
แล้วโชว์ฟอร์มได้โหด
ไปได้ดีเลย ได้ดีเลย
สะเดา
ขาดไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับ
ครับ
เชลซีเนี่ย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่น่าจะลงในเกมนัดนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยซานเชสแน่นอนครับ
เจ้าเดิมตามเชนฮะ
ส่วนกองหลังก็จะมีชาโลบา โควิล คาเซโดแบ็คขวา แบ็คซ้ายก็เป็นคูคูเรย่านะครับ
ครับ
ส่วนกองกลาง 3 ตัวของ เชลซี ก็จะเป็นลาเวียที่
ที่เจ็บไปนาน
เจ็บไปนานแล้วก็กลับมาลงสนาม
กลับมาลง
ส่วนก็แล้วก็จะมีเอนโซ
คู่กับเอนโซ
แล้วก็มาดูเกเล่มาดูเอเก้
มาดูเอเก้พาเมอร์แล้วก็เนโต้
ส่วนแดนน่า 3 ตัวก็เป็นพาเมอร์ จอร์จแล้วก็เนโต้
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่น่าจะได้ลงในเกมเจอกับแมนยูนะครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย 11 ผู้เล่นตัวจริงพี่โดมคิดว่ามีใครจะลงกันบ้างครับ
line up ขึ้นมานะฮะตอนนี้คือในประตูคนเดิมฮะอังเดโอโนนาครับ
โอนาน่านะครับ
ส่วน เซนเตอร์3คนนะฮะคือซ้ายเป็นลุคชอนะฮะกลางเป็นแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ทางขวาเป็นนูแซมัสลาอุยนะฮะ
ถูกต้อง ครับผม
คู่กลางเป็นคาเซมิโร่คู่กาเต้ วิงแบ็กซ้ายครับเป็นแพทริกดอกูแล้วก็วิงแบ็กขวาใช้อามัดนะ
อามัดครับ
ของกลางตัวลุก2คนฮะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็เมสันเมาส์ฮะ ส่วนหน้าเป้าเจ้าเดิมฮะลาสมุสฮอยลุน
ลาสมุทฮอยลุนที่น่าจะได้ลงเล่นเป็นหน้าเป้านะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเชลซีกับแมนยูนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับไหนๆก็เป็นพี่โดมหมาแดงที่มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็เป็นแฟนของหมาแดงยูไนเต็ดแล้วฮะ
คาดการณ์
ขออภัยฮะวันนี้
แมนยูฮะ
ผมจะให้พี่โดมเนี่ยมาคาดการณ์สกอร์นัดที่เชลซีเปิดบ้านเจอกับแมนยูพี่โดมคิดว่านัดนี้สกอร์จะออกมาหน้าไหนฮะ
ด้วยความที่แมนยูวันนี้มาผมว่า ไม่ลุกคาดแน่
ไม่ลุกคาดแน่นอน
ไม่พับสนามบุกแน่นอน
อาจจะมาแบบเล่นแบบ play safe
Play safe
play safe ไม่ได้ว่ามาชนะมาอะไร
แต่
แต่
เชลซีก็ไม่ใช่ว่าบุกง่าย เพราะว่าตัวเชลซีเองก็ไม่ใช่ว่าตัวเต็มนะฮะถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่เชลซีเองเนี่ยด้วยความที่ยังเหลือแมตช์สุดท้าย
สุดท้าย
ไม่อยากให้ตัวเจ็บแล้วก็ มีใบเหลืองใบแดงมากกว่านี้แน่นอน
เฮ้ยแล้วเชลซีเนี่ยมันเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์นี่
ใช่
โอ้โห
เชลซีเองก็ต้องเก็บตัวเหมือนกัน
ตอนนี้ โอ้โหถือว่าเอาเรื่อง
เพราะฉะนั้นนัดเนี้ย เฉือนลูกเดียวเชลซีถือว่ากำไรนะฮะ
พี่โดครับลองทายสกอร์คู่เชลซีกับแมนยูให้ผมฟังแบบสบายใจหน่อยฮะ เชลซี
ผมทายว่าเชลซีเฉือนชนะแมนยูไปได้2-1ฮะ
โอ้โห2-1เอาคิดว่าแมนยูใครเป็นคนยิงพอจะเดาไหมพอเดาให้หน่อยดิ เฮ้ยหรือว่าเป็น
ผมว่าบรูโน่
กองหน้าเปล่าตัวใหม่ที่ซื้อมาใหม่อ่ะ
อะไรยังใคร
เฮนรี่แม็กไกวไง
อืม
เอาแม็กไกวไปเล่นกองหน้าแล้วด้านหลังฮะ
เขาเคยเล่นกองหน้ามาก่อนแม็กควายนะใช่
อ๋อเล่นกองหน้ามาก่อนก่อนจะเป็นกองหลังนะ
ก่อนจะเป็นกองหลัง
ส่วนโอนาน่านี่น่าจะเป็นอะไร
เล่นกองหน้ายังไงให้ได้เป็นตัวหลัง
งงนะ
คิดดู
อาจจะถูกปลดจากกองหน้าไปโดนลงไป drop เล่นหลัง
อาจจะมีประวัติหรือเปล่า
ก็เป็นส่วนโอนาน่านี่ไม่ได้ประตูมาก่อนนะ
อ่ะเล่นอะไร
เล่นกองหน้ามาก่อนชอบยิงเข้าตัวเอง รับอะไรไม่ได้สิ
ผมนึกว่าเขาเล่นกีฬาอื่นมาก่อน
อ๋อไม่เป็นเลยนะฟุตบอล เล่นไม่เป็นเลย
กระโดดกบ
กระโดดกบอย่างเดียวเฮ้ยถ้าอยู่บ้านเราติดทีมชาตินะโอนาน่า
กีฬาอะไรฮะ
โดดยางทีมชาตินะกระโดดว่าวอย่างเดียวฮะไม่โดนบอลเลย
อย่างนั้นยังได้ทีมชาติอีกเหรอ
ทีมชาติอะ
กระโดดยังไม่ไปข้างหน้าเลย
คนอะไรกระโดดเซฟอยู่กับที่
โอ้มาก
โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นพรีวิวคู่แรกก็คือเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนคู่ที่2ที่เราจะมาพรีวิวในสัปดาห์นี้ก็เป็นคู่สำคัญอีกหนึ่งคู่ครับ
ใช่ครับ
เป็นคู่
อาทิตย์นี้เลย
คู่ใหญ่เลยไฮไลท์เลย
ไฮไลท์กว่าคู่นี้อีก
เป็นใครกับใครครับพี่โดม